สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของคอมบูชาหรือเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ แล้วก็บางคนก็คงจะเคยดื่มหรือว่าดื่มอยู่ประจำด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องให้ฟังว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ มีหลักฐานอะไรไหมในแง่ของผลดีของมันนะครับ แล้วก็ผลเสียของมันมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวจะเล่าฟังกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องของคอมบูชานั้นจริงๆเนี่ยผมก็ลองไปค้นดูนะครับว่าเออมันมีที่มาที่ไปอย่างไร เพราะว่าเท่าที่เราแปลตรงตัวเลยนะครับ คือมันน่าจะมาจากคำว่าคอมบุซึ่งมันเป็นสาหร่ายอย่างหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ชาก็คือตัว ตัวชานั่นเองนะครับ ก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับสาหร่ายกับชา แต่จริงๆมันไม่ใช่ครับ ที่มาของมันเนี่ยคือมันมีการใช้ครั้งแรกในแมนจูของจีนนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เรียกอย่างนี้ มันเรียกอย่างอื่นนะครับ แล้วก็พอถัดมาเนี่ย มีคุณหมอคนที่เป็นคนเกาหลีอ่าชื่อคุณหมอคมบุนะครับอ่าไม่ใช่สาหร่ายนะครับ เป็นชื่อหมอนะครับ แล้วเขาก็รักษาจักรพรรดิอยู่องค์หนึ่งที่มีโรคเกี่ยวข้องกับระบบลำไส้แล้วก็ระบบการย่อยนะครับ แล้วก็เอาเครื่องดื่มอันนี้ให้กินนะครับ ก็ดีขึ้น ก็เลยตั้งชื่อเครื่องดื่มอันนี้ว่าคอมบูชานะครับ โดยเป็นการให้เกียรติกับคุณหมอคอมบุนั่นเองนะครับ แล้วพอหลังจากที่มีการแพร่หลายนะครับ มันก็เข้าไปสู่รัสเซียเข้าไปสู่ยุโรปนะครับ แล้วก็มาอเมริกาด้วยที่ไทยก็คงจะมีเยอะแยะนะครับ แล้วเราก็คงจะเคยได้ยินสรรพคุณตั้งหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดน้ำตาลนะครับ ช่วยควบคุมเบาหวานนะครับ ลดไขมัน ลดความอ้วน ลดน้ำหนักนะครับ อาจจะแก้ไขเรื่องของมะเร็งได้นะครับ แล้วก็มีพูดถึงเรื่องของการปรับสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้หรือที่เรียกว่าโปรไบโอติกนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมี สุขภาพที่ดีแข็งแรงนะครับ อย่างไรก็ตามผมต้องบอกก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะฟังยาวมากนะครับ คือหลักฐานในทางการแพทย์เกี่ยวข้องกับคอมบูชาว่ามันมีข้อดีนั้นน้อยมากนะครับ ในคนแทบไม่มีเลย เท่าที่ผมหาดูเนี่ยมีรายงานนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่ามันมีรายงานการเกิดโทษเหมือนกันนะครับของคอมบูชานั่นเองนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เวลาที่เขาทดลองเนี่ยก็มักจะทดลองในสัตว์ แล้วก็ในในเซลล์ซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งบางอย่างมันก็ดีบางอย่างมันก็ไม่สามารถที่จะใช้ในคนได้นะครับ ทีนี้ ทำไมมันถึงไม่มีงานทดลองในคนทำไมถึงไม่มีวิจัยในคน ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับ คอมบูชาเนี่ยถ้าเราเข้าใจวิธีในการทำของมันแล้วเนี่ยเราจะตอบข้อนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเวลาเขาทำออกมาเนี่ยมันทำไม่เหมือนกัน ลักษณะวิธีคล้ายกันก็จริง แต่ว่าทำออกมาแล้วมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยมันเป็นการยากที่เราจะควบคุมปริมาณและคุณภาพให้มันเหมือนกันทุกครั้งที่เราเอามาทดลอง ดังนั้น ถ้าเราทดลองกับคนกลุ่มหนึ่งแล้วอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งก็อยากจะเอาไปทดลองบ้างนะครับอาอาจจะได้คอมบูชาที่มีความแตกต่างกันทั้งคุณสมบัติและก็สภาพที่อยู่ข้างในนะครับ นั่นคือปัญหาของการที่ผมคิดว่ามันถึงไม่มีการทดลองนี่แหละครับ และที่สำคัญคือมันไม่ได้มีการควบคุมอะไรชัดเจนสำหรับการผลิตด้วยนะครับ อ่ะทีนี้เราต้องมารู้ไหนๆผมก็พูดเรื่องการผลิตแล้วเราต้องมารู้ว่าเอ๊ะแล้วมันผลิตยังไงนะครับคอมบูชาเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวแรกจริงๆคือเป็นชาชาดำเนี่ยแหละครับเอามาเติมน้ำตาลเข้าไปแล้วก็ใส่แบคทีเรียกับยีสต์เข้าไปแล้วก็ให้มันหมัก หลังจากนั้นพอมันหมักเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะได้ตัวคอมบูชาออกมาแล้วอันนี้แหละครับที่เราเอามาดื่ม แต่ว่านี่ฟังดูมันเป็นสิ่งที่ทำง่ายๆใช่ไหมครับแต่เราต้องเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมฟังดูมันก็ไม่มีอะไรแต่ทำไมทำออกมาแล้วมันไม่เหมือนกันต้องบอกอย่างนี้ครับ สมัยก่อนใช่ครับมันมาจากชาดำแต่ว่าบางคนเขาก็ใช้ชาเขียวบางคนก็ไปใช้ชาอย่างอื่นบางคนใช้ผลไม้เลยก็มีนะครับดังนั้นสิ่งที่เป็นสารตั้งต้นในการหมักนี่มันก็ไม่เหมือนกันละต่อมาก็มีการเติมน้ำตาลเข้าไปนะครับน้ำตาลตัวนี้เนี่ยจะเป็นแหล่งพลังงานให้กับแบคทีเรียแล้วก็ยีสต์ที่เราจะเติมเข้าไปนั่นเองนะครับตัวแบคทีเรียแล้วก็ยีสต์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นผงๆเหมือนที่เราเติมเข้าไปนะครับมันเป็นแผ่นกลมๆหนาๆเหมือนก้อนเค้กก้อนหนึ่งนะครับเรียกว่า SCOBY นะครับตัวแผ่น SCOBY ตัวนี้มันย่อมาจากคำว่า Symbiotic Culture of Bacteria and Yeast นะครับ โดยในนี้เนี่ย มันมีแบคทีเรียและยีสต์ ที่หลากหลายแล้วก็แต่ละคนเนี่ยใช้แบคทีเรียกับยีสต์คนละตัวกันอ่ามันคนละตัวกันละนะครับเวลาที่มันใช้คนละตัวกันคุณสมบัติของคอมบูชาที่ได้ออกมามันก็จะไม่เหมือนกันรสชาติก็จะไม่เหมือนกันเช่นกันนะครับนั่นคือปัญหานะ ทีนี้ เวลาที่เขาทำแบบนี้เนี่ยนะครับคือเอาชามา ที่หนึ่งละนะครับเติมน้ำตาลลงไปน้ำตาลปกติของเรานั่นแหละครับน้ำตาลซูโครสเรานี่แหละเติมเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาแผ่น SCOBY ซึ่งเป็นยีสต์แล้วก็แบคทีเรียโดยแบคทีเรียเนี่ยมักจะเป็นแบคทีเรียซึ่งสร้างกรดอะซิติกนะครับกรดอะซิติกก็คือกรดน้ำส้มสายชูเรานี่แหละครับใส่เข้าไปในนั้นแล้วก็ยีสต์ใส่เข้าไปในนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้มียีสต์ตัวเดียวหรือแบคทีเรียตัวเดียวด้วยมันมีเป็นเยอะแยะไปหมดหลากหลายชนิดนะครับพอวางเข้าไปในนั้นแล้วก็เอาไปหมักนะครับการหมักเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าหมักนานแค่ไหนนะครับหมักยิ่งนานมันก็ปล่อยกรดออกมาเยอะขึ้นนะครับมีแอลกอฮอล์ออกมาด้วยนะครับอ่าแล้วก็ยังมีน้ำตาลที่หลงเหลืออยู่รสชาติก็จะเปลี่ยนไปเป็นยิ่งเปรี้ยวมากขึ้นนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิการหมัก หมักเป็นเวลานานแค่ไหนอยู่ในที่มืดหรืออยู่ในที่ไม่มืดนะครับ พี เอช หรือค่าความเป็นกรดด่างของสารตั้งต้นมันแค่ไหนนะครับพวกนี้ทั้งหมดมันจะมีส่วนที่ออกมาทำให้คอมบูชาเนี่ยมีความแตกต่างกันสำหรับแต่ละเจ้าที่ทำนะครับ ทีนี้ในคอมบูชาเนี่ยมันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างแล้วก็เวลาที่เราดื่มเนี่ยเราจะได้อะไรเข้าไปบ้างนะครับประการแรกนะครับมันมีตัวชาอยู่ในนั้นนะครับถ้าเป็นคอมบูชาทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีชาเป็นสารตั้งต้นดังนั้นเนี่ยในชามันมีอะไรครับ มีสารบางอย่างเช่นคาเฟอีนอ่านะครับคอมบูชาเนี่ยเวลาที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยจะมีคาเฟอีนอยู่อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มิลลิกรัมนะครับถ้าเทียบก็คือประมาณสักหนึ่งในสี่ของกาแฟทั่วๆไปแก้วธรรมดาเล็กๆเนี่ยแหละครับอ่ะเราก็จะได้คาเฟอีนเข้าไปด้วย เวลาที่เราหมักไว้นะครับมันก็จะมีส่วนประกอบของพวกแบคทีเรียพวกนี้เข้าไปอยู่ในคอมบูชาซึ่งถือว่าเป็นแบคทีเรียที่ดีนะครับเรียกว่าโปรไบโอติกนั่นเองนะครับตัวนี้ก็น่าจะช่วยเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้พวกนี้นะครับ เวลาหมักมันก็จะได้กรดออกมานะครับกรดเนี่ยก็จะมีหลายตัวเลยนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นตัวหลักก็คือกรดอะซิติกหรือกรดน้ำส้มสายชูนั่นเองซึ่งมันจะทำให้ค่า ของค่าความเป็นกรดด่างของตัวคอมบูชาเนี่ยอยู่ค่อนข้างต่ำนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า นะครับโดยประมาณถ้าค่าความเป็นกรดด่างหรือ พี เอช เนี่ยเราเทียบกับเลือดเราก็ได้นะครับเลือดของเราเนี่ยค่า พี เอช คือ เจ็ดจุดสี่ แต่คอมบูชาเนี่ยคือประมาณที่สามนั่นเองนะครับมันก็เป็นกรดดังนั้นคนที่มีโรคกระเพาะทานไปก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับอาจจะปวดท้องได้นะครับหรือคนที่มีโรคไตนะครับเพราะว่าทานเข้าไปเนี่ยร่างกายอาจจะเป็นกรดมากขึ้นก็ได้เพราะว่าโรคไตเนี่ยนะครับไตมีปัญหาอยู่แล้วมันไม่สามารถที่จะขับกรดออกมาได้ดังนั้นถ้าเราเติมกรดเข้าไปในร่างกายเยอะๆก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาก็ได้นะครับ ในคอมบูชาก็ยังมีสารโพลีฟีนอลซึ่งถือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่มาจากชานะฮะสารตัวนี้มันเป็นสารที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าแคเทชินนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเอพิแคเทชินนะครับกลุ่มพวกนี้จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งพบมากในชาเขียวดังนั้นถ้าสารตั้งต้นของเขาเนี่ยเป็นชาเขียวก็จะมีสารตัวนี้เยอะหน่อยแต่ถ้าเป็นเป็นชาดำหรือชาอย่างอื่นก็จะมีสารตัวนี้น้อยหน่อยนะครับอ่า น้ำตาลอ่าแน่นอนเราใส่น้ำตาลเข้าไปให้มันหมักแต่ว่าน้ำตาลมันก็จะหลงเหลืออยู่แล้วน้ำตาลในคอมบูชาเนี่ยนะครับมักจะเป็นน้ำตาลซูโครสน้ำตาลกลูโคสพวกนี้เป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวนะครับแล้วก็ฟรุกโตสเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวมันหมายความว่าอะไรนะครับ มันหมายความว่าถ้าเราดื่มเยอะๆเข้าไปเนี่ยเราได้แคลอรี่จากน้ำตาลพวกนี้โดยใช่เหตุเลยแล้วก็แทนที่จะช่วยเรื่องของการทำให้ไขมันของเราลดลงมันอาจจะไปทำให้ไขมันโดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์ของเราสูงขึ้นก็ได้นะครับแล้วการที่เป็นเบาหวานก็อาจจะได้รับพวกนี้เกินก็เป็นยังไงครับได้รับน้ำตาลเกินก็เป็นเบาหวานได้ นอกเหนือจากนี้ผลผลิตมันยังมีแอลกอฮอล์ชนิดที่เรียกว่าเอทานอลก็คือพวกเหล้าที่เราทานกันอยู่นั่นแหละครับแต่ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราไปซื้อมาเนี่ยนะครับมันจะมีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่น้อยกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันไม่ได้เป็นศูนย์นะครับและที่สำคัญคือที่อเมริกาเนี่ยเคยมีข่าวใหญ่อยู่ช่วงหนึ่งก็คือเขามีคนไปทดลองตัวคอมบูชาที่ขายอยู่ตามร้านเนี่ยแหละครับตามร้านสะดวกซื้อหลายๆที่นะครับซูเปอร์มาร์เก็ตพบว่ามีบางยี่ห้อเนี่ยแอลกอฮอล์สูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับสูงกว่าเบียร์บางยี่ห้ออีกนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสูงกว่าเหล้าบางอย่างอีกนะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงนั้นก็เลยมีการถอดเอาคอมบูชาออกจาก ออกจากที่ขายหมดเลย แล้วก็ให้มีการปรับเปลี่ยนให้แอลกอฮอล์มันต่ำกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันอาจจะมีได้ มันไม่ใช่ศูนย์นะครับ แล้วก็แปลว่าคนที่ทานแอลกอฮอล์ไม่ได้เนี่ยก็ไม่ควรทานยกตัวอย่างเช่น คนท้อง คนกำลังให้นมบุตรนะครับ ทานไม่ได้ หรือคนทานยาบางอย่างอยู่ ยกตัวอย่างเช่น ยาฆ่าเชื้อที่เรียกว่าเมโทรนิดาโซลนะครับ ทานเข้าไปรับรองมีปัญหาแน่นอนนะครับ ปั่นป่วน ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน ปวดหัวอะไรขึ้นมาเยอะแยะแน่นอนนะครับ นอกเหนือจากนี้มันมีอะไรอีก ในตัวของคอมบูชานั้นมันจะมีแก๊สคาร์บอเนตอยู่นะครับ เนื่องจากกระบวนการการหมักนี่แหละครับ แล้วเวลามันมีแก๊สคาร์บอเนตพวกนี้อยู่เกิดอะไรขึ้นครับ เวลาที่เรากินเข้าไป บางคนท้องอืดนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีโรคลำไส้แปรปรวนที่เรียกว่า ไอ บี เอส Irritable Bowel Syndrome นะครับ คอมบูชานั้นถือเป็นเครื่องดื่มที่เราเรียกว่า FODMAPs นะครับ FODMAP เนี่ยเป็นสิ่งที่คนที่มีโรคลำไส้แปรปรวนควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้อาการของท่านเป็นมากขึ้นนะครับ อ่า ทำให้ท่านเป็นมากขึ้นดังนั้นเนี่ย คนที่มีลำไส้แปรปรวนก็ไม่ควรที่จะดื่มคอมบูชานะครับ หรือถ้าจะดื่มก็ดื่มเล็กน้อยละกันนะครับ ถ้าดื่มเยอะๆท่านอาจจะมีอาการผิดปกติปวดท้องต่างๆตามมาก็ได้นะครับ อ่า ดังนั้น นั่นก็คือส่วนประกอบคร่าวๆของตัวคอมบูชา แต่ต้องอย่าลืมว่าหลายๆคนนะครับ มีการหมักคอมบูชาเองที่บ้าน หรือบางครั้งเนี่ยมีการหมักด้วยกรรมวิธีต่างๆ ซึ่งอาจจะทำให้มีการปนเปื้อนของแบคทีเรียชนิดอื่นๆเข้ามาก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นแล้วอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายของคนที่ดื่มเข้าไปก็ได้นะครับ อาจจะปวดท้องท้องเสียอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะว่าผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน มีคนเนี่ยไปอ่านมาว่าคอมบูชานี้สามารถที่จะมีฤทธิ์ต่อต้านแบคทีเรียบางชนิดได้ จริงครับ เพราะว่า หนึ่ง ตัวมันเองเป็นกรด อันที่สองคือแบคทีเรียซึ่งอยู่ในตัวคอมบูชานั้นถือว่าเป็นแบคทีเรียที่ดีแล้วก็จะสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียอื่นได้พอสมควร อย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่ามีแบคทีเรียชนิดอื่นปนเปื้อนเข้าไปปริมาณมากกว่าแบคทีเรียพวกโปรไบโอติกนั้น มันก็จะทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมา เกิดปนเปื้อนขึ้นมานะครับ และพอพูดถึงเรื่องแบคทีเรียก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแบคทีเรียในคอมบูชานี้มีค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วมันแปลว่าอะไรล่ะครับ มันแปลว่าคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่อง ไม่ควรจะดื่มพวกนี้โดยเด็ดขาดนะครับ ใครบ้างภูมิต้านทานบกพร่อง เช่น คนไข้ที่เป็นโรค เอช ไอ วี โรคเอดส์ที่มีค่า ซี ดี โฟร์ เนี่ยต่ำมากนะครับ ต่ำกว่า สองร้อย นะครับ คนที่รับประทานยากดภูมิต้านทานอยู่เยอะๆนะครับ โดยเฉพาะคนที่ปลูกถ่ายอวัยวะ หรือคนที่มีภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองที่จำเป็นจะต้องได้รับยากดภูมิขนาดสูง พวกนี้ก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ดังนั้นน่ะพอเราพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยผมจะบอกเลยนะครับว่าข้อดีของตัวคอมบูชานั้น ถ้าให้ผมพูดเนี่ยมันน่าจะมาจากตัวของโปรไบโอติกที่อยู่ข้างในนะครับ โปรไบโอติกที่อยู่ข้างในอย่างเดียวล้วนๆเลยที่เหลือเนี่ยมันอาจจะมีส่วนดีบ้างนะครับ ส่วนเสียบ้างนะครับ ส่วนคนที่รับประทานแล้วก็ไปฟังมาว่าเออมันอาจจะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะช่วยเรื่องของเบาหวานช่วยเรื่องของความดันช่วยลดน้ำหนักนะครับช่วยลดไขมันแก้ไขภาวะต่างๆทำให้เราสุขภาพดีโดยทั่วหน้านะครับต้องบอกว่าปัจจุบันหลักฐานที่มันเป็นเช่นนั้นเนี่ยยังไม่มีนะครับยังไม่มีชัดเจนขนาดนั้นถ้าท่านจะทานก็ทานได้นะครับและคอมบูชานั้นเวลาที่จะทานเนี่ยผมขอให้ท่านดูที่ขวดมันนิดหนึ่งนะครับส่วนใหญ่แล้วในขวดหนึ่งเนี่ยจะสามารถดื่มได้ทั้งหมดสองครั้ง นะครับสองครั้ง และ เวลาเขาเขียนแปะไว้นั้นนะเขาจะเขียนพลังงานต่อหนึ่ง serving หรือหนึ่งครั้งที่ท่านดื่มนะครับเช่นอาจจะเขียนไว้เอ่อหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกิโลแคลอรี่นะครับที่หนึ่งขวดนะครับแต่ท่านไปเข้าใจไม่ถูกต้องคิดว่าเออไอ้ทั้งขวดน่ะคือหนึ่งร้อยแคลอรี่เปล่าครับ ทั้งขวดนั่นก็คือสองร้อยแคลอรี่ครับเพราะว่าขวดหนึ่งมันดื่มได้สองครั้งแล้วแต่ละครั้งมีปริมาณแคลอรี่หนึ่งร้อยแคลอรี่แบบนี้เป็นต้นนะครับงั้นโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะครับเรื่องของคอมบูชาท่านจะต้องดูให้แน่ใจว่าที่มาของมันเนี่ยโอเคนะครับไม่ใช่ไปหมักมาจากไหนแล้วก็ปริมาณแอลกอฮอล์อะไรที่อยู่ข้างในเนี่ยมันมีปัญหาได้นะครับอันที่สองดูที่ปริมาณแคลอรี่นิดหนึ่งนะครับอยากให้บอกว่าในหนึ่ง serving หรือการดื่มหนึ่งครั้งอย่าให้ปริมาณแคลอรี่มันเกินห้าสิบกิโลแคลอรี่เพราะว่าถ้ามันเกินนั้นท่านก็อาจจะได้แคลอรี่มากจนเกินไปแทนที่ท่านจะน้ำหนักลดคุมเบาหวานได้ไขมันต่ำมันก็ได้ผลตรงกันข้ามนะครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยก็กินแค่ หนึ่งถึงสอง serving ก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องกินเยอะกว่านั้นกินเยอะกว่านั้นก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับและอีกอย่างหนึ่งคือมันอาจจะได้ผลเสียตามมาก็ได้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงผลเสียกันบ้างละเมื่อกี้ผมก็เกริ่นคร่าวๆไปแล้วว่ามันมีผลเสียอะไรได้บ้าง เรามาย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับข้อแรกคือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราไม่ค่อยมีผมจะแปะลิงก์ของสิ่งที่ผมไปอ่านมาให้ทุกท่านครับสามารถไปอ่านได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้ว คนที่ตั้งครรภ์อยู่หรือให้นมบุตรไม่ควรจะดื่มคอมบูชาเหตุผลก็เพราะว่าข้อแรกนะครับ มันมีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ในนั้นอาจจะมากจะน้อยบอกไม่ได้นะครับอันที่สองมีคาเฟอีนซึ่งคนท้องก็ควรจะหลีกเลี่ยงอยู่แล้วนะครับอ่า อันเนี้ยคนท้องก็ควรจะไม่ดื่มนะครับคนที่มีปัญหาโรคไตนะครับหรือมีภาวะกรดด่างในร่างกายที่มันผิดปกติเยอะๆก็ไม่ควรดื่มเพราะว่าคอมบูชานั้นมันเป็นกรดนะครับอาจจะทำให้กรดในท่านในร่างกายของท่านเยอะขึ้นก็ได้ คนที่มีโรคกระเพาะที่คุมอาการไม่ได้หรือกรดไหลย้อนที่คุมอาการไม่ได้ถ้าท่านดื่มคอมบูชาเข้าไปนะครับท่านได้กรดเข้าไปเต็มๆท่านก็อาจจะมีอาการปวดท้องกรดไหลย้อนท่านก็อาจจะกำเริบได้นะครับดังนั้นต้องหลีกเลี่ยงนะครับต้องหลีกเลี่ยงนะถ้าจะดื่มก็แนะนำว่าหลังอาหารดีกว่านะครับเออถ้าทานก่อนอาหารตอนท้องว่างๆมันอาจจะไปกัดกระเพาะของท่านก็ได้นะครับนั่นคือปัญหาของคอมบูชาในคนที่มีโรคพวกนี้นะครับ คนที่มีลำไส้แปรปรวนนะครับ Irritable Bowel Syndrome หรือ ไอ บี เอส นั้นก็ควรจะหลีกเลี่ยงคอมบูชาเพราะว่ามันเป็น เครื่องดื่มที่ทำให้เกิดแก๊สในท้องท่านอาจจะมีอาการปวดท้องนะครับได้นะครับ และถ้าท่านดื่มมันเยอะๆพวกนี้เข้าไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการที่มีน้ำตาลเนี่ยจากตัวคอมบูชาเข้าไปในร่างกายเยอะๆเช่นดื่มไปหลายๆขวดเลยท่านอาจจะท้องเสียก็ได้นะครับท้องเสียแทนที่แทนที่จะขับถ่ายปกติกลับกลายเป็นท้องเสีย แล้วก็คนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องอย่างที่บอก เอช ไอ วี นะครับหรือทานยากดภูมิต้านทานขนาดสูงๆอยู่พวกนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงคอมบูชาเพราะว่ามันมีแบคทีเรียพวกนี้แหละครับที่เข้าไปในกระแสเลือดของเราแล้วมันเจริญเติบโตได้อาจจะเกิดปัญหาตามมาได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นรวมไปถึงคนไข้โรคมะเร็งที่ให้คีโมระดับสูงอยู่แล้วก็เม็ดเลือดขาวของท่านยังต่ำอยู่ด้วยนะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับถ้าเม็ดเลือดขาวปกติแล้วก็สามารถดื่มได้แต่ถ้าเม็ดเลือดขาวของท่านต่ำเช่นว่า ให้คีโมมาแล้วเม็ดเลือดขาวเนี่ยบางคนมันจะต่ำลงมาโดยเฉพาะสองอาทิตย์หลังจากที่ให้คีโมนะครับ พอเม็ดเลือดขาวต่ำปุ๊บเนี่ยกลไกการป้องกันของร่างกายก็จะเสียไปดังนั้นถ้าท่านได้แบคทีเรียเข้าไปเยอะๆจากตัวคอมบูชาที่ท่านดื่มเข้าไปโดยหวังว่ามันจะต้านมะเร็งอะไรได้นะครับท่านอาจจะได้ผลที่ตรงกันข้ามก็คือท่านอาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดจากพวกคอมบูชาคอมบูชานั่นเองนะครับ อ๋อแล้วนอกเหนือจากนี้มันมีรายงานเคสเคสหนึ่งซึ่งเกิดตับอักเสบรุนแรงจากตัวคอมบูชานะครับ คือมีอันอันนี้รู้สึกว่าจะต้องเสียเงินเข้าไปอ่านนะครับผมพอดีของทางโรงพยาบาลสามารถเข้าไปอ่านได้ฟรีก็เลยไม่ไม่โดนอะไรนะครับแต่ว่าของท่านถ้าอยากจะเข้าไปดูผมจะแปะลิงก์ให้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าท่านจะเข้าไปดูก็ต้องเสียตังค์เข้าไปเองนะครับคือเขาคาดว่าน่าจะเป็นตัวกรดอยู่อันนึงนะครับที่อยู่ในคอมบูชา เรียกว่ากรดอุสนิกนะครับ ยู เอส เอ็น ไอ ซี นะครับ usnic acid นะครับกรดตัวนี้เนี่ยมันเป็นพิษต่อตับแล้วก็อาจจะบังเอิญการหมักในล็อตนั้นของคอมบูชานั้นอาจจะมีกรดตัวนี้เยอะนะครับแล้วก็คนไข้เขาอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคตับอยู่แล้วพอเราได้กรดตัวนี้เข้าไปก็ยิ่งทำให้เกิดตับอักเสบเข้าไปใหญ่นะครับนั่นก็คือเป็นทั้งหมดที่ผมพอจะรวบรวมมาได้เกี่ยวข้องกับคอมบูชานะครับดังนั้นโดยสรุปนะครับคอมบูชานั้นประโยชน์มันยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับถ้าจะให้ดีให้แยกส่วนประกอบไปกินชากับกินโปรไบโอติกน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าในมุมมองของผมนะครับแล้วก็ถ้าท่านไหนชอบที่จะทานคอมบูชาให้ดูที่ปริมาณแคลอรี่ที่อยู่ที่ตัวคอมบูชานิดหนึ่งนะครับว่ามันมากมันน้อยแค่ไหนนะครับอย่าให้มันเกินห้าสิบกิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งครั้งก็พอนะครับ อ๋อนอกเหนือจากนี้บางคนอาจจะบอกว่ามันมีส่วนประกอบอื่นเช่นอาจจะมีวิตามิน บี จริงๆมันก็มีนะครับวิตามิน บี ต่างๆวิตามิน บี สิบสอง ก็มีอยู่ในนี้แต่ว่ามันน้อยมากจนกระทั่งไม่สามารถที่จะเอามาเป็นแหล่งทดแทนวิตามิน บี สิบสอง ได้นะครับ มี มี epicatechin เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระมีคาเฟอีนอยู่ในนั้นนะครับมีแอลกอฮอล์อยู่ในนั้นมีกรดอะซิติกนะมีหลายๆอย่างที่มันอยู่ในนั้นที่บางคนอาจจะทานแล้วไม่ชอบนะครับแล้วก็ทานแล้วมีปัญหานะครับก็คิดว่าน่าจะประมาณเท่านี้แหละครับคือถ้าเกิดว่าคนไหนทานอยู่ก็ทานต่อไปสังเกตตัวเองอย่าไปทานมากจนเกินไปก็แล้วกันครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามานะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ